Bum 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 bum.
เรื่องบันดาลใจตอน หวานเค็มเกินเกิดโรค รสชาติกับอาหารเป็นของคู่กัน แต่รสชาติที่ถูกปากถูกใจ บางทีอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ โดยเฉพาะรสหวานจัดเค็มเกิน เพราะร่างกายของเราต้องการความหวานและเค็มในปริมาณที่จำกัดนั่นเอง โดยถ้าเราเติมน้ำตาลเพิ่มในอาหารหรือเครื่องดื่มเกินวันละหกช้อนชา ผลที่ตามมาก็คือ ถ้าร่างกายเผาผลาญไม่หมด น้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นไขมันส่วนเกิน สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้น้ำหนักเกิน จนกลายเป็นโรคอ้วนลงพุง ตับอ่อนจะทำงานหนัก จนไม่สามารถผลิตอินซูลินมาจัดการน้ำตาลได้อย่างเพียงพอ ทำให้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน และในแต่ละวันถ้าเราเติมเกลือเพิ่มในอาหารมากกว่า หนึ่งช้อนชา ซึ่งเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ ส่งผลให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ หน่วยของไตที่เรียกว่าเนฟรอนจะสึกหรอและตาย ทำให้ขับความเค็มได้ลดลง และป่วยเป็นโรคไต มาปรับลิ้นให้คุ้นชินกับรสชาติใหม่ ที่หวานเค็มน้อยลง เริ่มต้นง่ายๆ โดยการลดหวานและลดเค็มลงครึ่งหนึ่งจากที่กินอยู่ เพื่อสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน ห่างไกลจากกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี
ผมเป็นคนที่มีความสุขกับการกิน กินขนมหวาน อาหารรสจัด น้ำหนักตัวพุ่งจาก เจ็ดสิบ กิโล ไปจนถึง เก้าสิบเอ็ด กิโล ระดับค่าน้ำตาลสูงสุดถึง สองร้อยแปดสิบสาม ทำให้มีอาการปวดหัวเวลาตื่นนอน เวลานอนก็เหมือนจะหยุดหายใจ ผมจึงค่อยๆ ปรับวิธีการกิน คือค่อยๆ ลดการกินหวาน เพิ่มการออกกำลังกายด้วยวิธีการวิ่งวันละ สามสิบ นาที ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดกลับมาปกติที่ เก้าสิบหกผมว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นเรื่องที่ยาก แต่ถ้าแลกกับการมีสุขภาพที่ดี ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่ควรทำนะครับ